ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมอ่า มื้อนี้ผมอยู่ศาล ดอนอิตันนะครับ อ่าศาลตรงนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับมาเทื่อแรกมาขอโชคขอลาภ อ่าก็ถือว่าเป็นศาลใหม่สำหรับผมนะสำหรับช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับเพิ่งมาครั้งแรกนะวันนี้ก็นี่ครับ เอา รถเก๋งผมมานะครับคันเก่าคันเดิม นะ สี่ขชหกหกเก้าศูนย์นะครับหกหกเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม อ่ะวันนี้เฮงเฮงปังปังนะครับมาที่นี่ครั้งแรก แม่งกับไรครับท่านผู้ชม อ่า บ่ทันได้ล้างรถอยู่ท่านผู้ชมอ่ะตามนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไป ดูข้างในนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมเอา ของไหวไปนำแล้วกัน วันนี้ก็เตรียม ของไหว้นะครับจุดธูปบอกกล่าวเพิ่น โอเคไปครับ โอ้ย อ่านี่นะครับ มาเถื่อแหลกท่านผู้ชม อ่าขอให้เฮงๆปังๆเด้อ แต่ว่าที่นี่น่ากลัวนะครับจากดูจากข้างหลังนะเป็นเป็นป่าเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย นะครับ อ่า ก็เห็นทีมงานมานะครับผมก็เดี๋ยวมาตามต่อเลยแล้วกัน นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะได้จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นนะครับ ว่า มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี สามตัวแตกตรงๆนะครับผม ผมก็เพิ่งมาเทื่อแรกเนาะอันนี้เป็นไหอย่างบุ้งท่านผู้ชม อันนี้เป็นไหอย่างบุผมไม่แน่ใจนะ นี่ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าว ท่านก่อนแล้วกัน นะครับ ไปครับ มาตั้งกล่องอยู่นี่เลย อ่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาคนเดียวนะท่านผู้ชม มาผู้เดียวครับมาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวเตรียมของไหว้เลยนะครับผม วันนี้ก็มีของไหว้นะครับน้ำดื่มน้ำอะไรนะครับ อันนี้จะขอเลขธูปนะครับแล้วก็เลขเซียมซีเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนอื่นจุดธูปก่อน เออจุดเทียนก่อนนะครับ ก็มาครั้งแรกนะครับมักจะปังนะ ก็ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะท่านผู้ชม มาเธอเรียก ขอสามตัวแตกเลยเด้อจึงสิได้ ซื้อแนวมาไหวหลายๆเด้อปูเด้อ บอกมาโหลดสามตัวตรงๆแล้ว โอเค ออกมาแล้ว ขอสามตัวนะครับ เหมือนอย่างอย่างอยู่ บริเวณนี้ท่านผู้ชมผมผมแนมระแวงสองรอบเลยดิ ผมมองระแวงสองรอบแล้ว มาย่ามเว้นบ่ค่อยเป็นตาย้านปานใดครับท่านผู้ชม แต่ถ้าตอนกลางคืนนี่ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมจะจุดเลขธูปนะครับ วันนี้ขอเซียมซีด้วยนะท่านผู้ชม ขอเซียมซีด้วยนะครับ ถ้าแตกสามตัวนะครับ ก็น่าจะได้ซื้อของไหว้มาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเพิ่นให้สามตัวตรงๆนะ ว่าขอเลขเด็ดนี่เพิ่นให้สามตัวตรงๆกัน ต้องซื้อของไหว้มาไหว้เพิ่นนะครับ หลายๆเลยนะครับผม อ่าโอเคเก็บเรียบร้อย โอ้ท่านผู้ชม ผมปักไว้ตรงใหญ่เลย โอเคครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยว มาจุดธูปนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ ขอโชคลาภขอเลขเด็ดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนไปพร้อมกันครับ ไปครับท่านผู้ชมมา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้รับชมในช่องบ่าวแพ็ก เอ่อ มาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเพิงบุญเพิงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลาน มา ในมื้อนี้ลูกหลานตกทุกข์ได้ยาก เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นลำบากเพิ่นอยากร่ำอยากรวยเพิ่นอยาก เอ่อปลดทุกข์ อยากเบิดหนี้แล้วให้เพิ่นมีเงินมีทองหลายๆให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ นำช่องลูกหลานหลายๆเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอ เลขธูปลูกหลานได้จุดแล้วกับลูกหลานที่ได้เขย่าเซียมซี ให้โปรด จงบันดาลเผยให้เห็นสามตัวตรงๆเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ เห็นสามตัวตรงๆโลด บ่ต้องจับบ่ต้องปีนหยังทั้งสิ้น ขอสามตัวแตกเลขเด็ดเด็ด สาธุ โอเคครับท่านผู้ชม จุดธูปบอกกล่าวไปแล้วนะครับ เดี๋ยว มาเขย่าเซียมซีนะท่านผู้ชม นี่ เขย่าเซียมซี ตรงนี้มาครั้งแรกนะครับ หวังว่าจะปังๆนะครับผม โอเค ครบ ไป โบลี่ล่อครับ สาธุ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขสองครับ หมายเลขสองนะครับ หมายแรก สาธุ หมายที่สองครับท่านผู้ชม หมายเลขสามครับเอ้ยหมายเลขห้าครับผมก็บอกหมายเลขสาม หมายเลขห้านะครับ สองห้านะ สองห้านะครับ ผมก็บอกหมายเลขสามเหมือน เอา สองห้านะครับ หมายสุดท้ายครับ ไป หมายสุดท้ายครับ หมายเลขเจ็ดครับ สองห้าเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันนะครับ สองห้าเจ็ดหรือสองห้าหนึ่งนะครับผม อ่ะสามตัวตรงๆเด้อ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รอเลขธูปไหมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมพายางเบิ้ง ข้างหลังนะว่าเป็นยังไงผมว่าผมก็บ่เคยมานะครับผม ตอนนี้เลขธูปไหม้ไปแล้วสองตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยเอากล้องมาดูตอนไหม้หมดเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพายางรอบนี่ก่อน ไปเบิ่งก่อนทางหลังว่ามีอย่างนะครับ ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ ผมใส่เอาเกือบกัน ว่าผมก็บ่เคยมานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเพื่อเพิ่น ให้เลขโพหรือว่าอิหยังจังใดนะครับ นี่นะครับ ศาลดอนอิตันนะครับ ที่นี่ มาครั้งแรก ข้างหลัง ชม เป็นป่านะ แต่ว่าก็ทะลุข้างหลังน่าจะเป็นทุ่งนานะครับ ข้างหลังน่าจะเป็นทุ่งนา อยากใหญ่เต็มเลย แต่หมองนี้คือเป็นเปลี่ยนๆนะผู้ชม นี่คือเป็นเปลี่ยนๆใบไม้ไม่มีตรงนี้ เพื่อนอาจจะเฮ็ดพิธีอย่างจักอย่างนะครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นหยังอันนี้น่าจะเป็นไม้ที่เป็นบ้านเก่าเพิ่นบ่ครับตรงนี้ นี่ท่านผู้ชม เป็นไม้บ้านเก่าเพิ่นบ่ น่าจะเป็นไม้ อืมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ โอเค เลขธูปใหม่เบิดไปเนาะ ครับ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นสวยซ่านคือกระจัดกระจายบูท่านผู้ชม กระจัดกระจายเลยอันนี้เหมือนเป็นไก่บ่ เป็นอาจจะเป็นของหวายนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปนะครับน่าจะไหม้เบิดแล้ว น่าจะไหม้หมดแล้วนะครับ อีกน้อยเดียวท่านผู้ชม อีกนิดนึง นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ครับบริเวณ อันนี้คือบริวารท่านนะครับ บริวารท่านนะครับ อืมเหมือนมีเลขอยากใหญ่ไหมท่านผู้ชม เนี่ย เหมือนมีเลขอยากใหญ่ไหม ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ อลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ้งนะครับคุณผู้ชม เบิ้งทีละช่องเลย อ่ะ อาจจะใหม่ไว้แล้วท่านผู้ชมโอเคครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับ ศาลดอนอีตันนะ แต่เหลืออีกน้อยหนึ่งท่านผู้ชมเหลืออีกนิดเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขแปดไหมนะ อืม แต่หนึ่งมาแล้วเก้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ น่าจะเป็นเลขแปดไหมท่านผู้ชม อืม เอาก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเนาะ ทางช่องบ่าวแพ็คนะครับ ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะ มาแล้วครับผม หนึ่งเก้าแปดนะครับ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งหกแปด นะครับเจ็ดเก้าแปด เจ็ดหกแปดนะท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ โอเค ตามนั้นครับผมอ่ะ ได้โชคได้ลาภกันแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็จะได้ กราบล่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ปกปักรักษาในบริเวณนี้ นะครับผม โอเค สาธุเด้อลูกหลานจะได้ล่ากลับแล้วลูกหลานก็ได้มากราบมาไหว้จุดธูปบอกกล่าวแล้วเด้อปู่ ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยเลขเข้าสามตัวเลขธูปแตกสามตัวเลยเด้อปู่ มาขอเลขเด็ดมื้อนี้ ให้ลูกหลานเอาไปฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกันสุขุสุคนเด้อปู่สาธุ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดับเทียนก่อน ดับเทียนก่อนนะครับ โอเคครับดับเทียนแหละ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับให้ช่องบ่าวแพ็ก channel นำด้วยครับผม อ่า แล้วก็ เอฟ อ่าแล้วก็ทีมงานนะครับ อ่า หนุ่มอาร์มคนเดิมมาเวียน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อตองแหลกคนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับให้ได้โชคได้ลาภสามตัวตรงๆเลยนะครับได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ สุขุสุขคนเลยเด้อสาธุโอเคสำหรับคลิปนี้ช่องบ่าวเพชรขอสวัสดีครับ